สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เช้าวันเสาร์วันที่ 19 ตุลาคมนะครับพามาชมเทรลเลอร์พ่นยาทุเรียนอีกหนึ่งชุดนะครับ คันนี้ลูกค้า request ไว้ว่าขอเป็นสีม่วงนะครับ ก็ จับคู่กับ ปั๊มตาเพชรนะครับผม TS51 ขนาด 1 นิ้วนะครับ เป็นรุ่นธรรมดานะครับผมตัวนี้อึดถึกทนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยางใหม่นะครับ ยางใหม่เลย ก็ดุมขนาดใหญ่นะครับลูกปืนขนาดใหญ่ของใหม่ทั้งหมดนะครับ